แล้วนะครับ คนนี่ครับ มาดูทางรถไฟกันเลย ดูรางเลยครับ โอ้โห สกปรกมากเลยครับ อืม เพิ่มตัดหญ้าครับ นี่ครับทางต่อไปจะไปจุกเสม็ดนะครับ ครับจะพาไปจุกเสม็ดนะครับ ครับก็จะเป็น สถานีรถไฟแสมสารนะครับ ก็อยู่ติดกับท่าเรืออุตภเปานะครับ เดี๋ยวพาไปดูจุกเสม็ดสถานีรถไฟจุกเสม็ดกันนะครับ ผมจะวาร์ปก่อนนะครับ ครับสถานีจุกเสม็ดครับ แล้วก็หน้าสถานี นี่ครับเขียนว่าสถานีจุกเสม็ดครับ สถานีรถไฟจุกเสม็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็สถานีรถไฟจุกเสม็ดก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้เองนะครับ ครับเดี๋ยววาร์ปก่อนนะครับ วาร์ปมาที่จุกเสม็ด ครับ